มาแล้วท่านก็เห็นสภาพเขาแล้วนี่ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่จะพูดกับเขาแต่ว่าได้โปรดเถอะช่วยถามเขาไว้ข้าทีเถิดแล้วท่านคือใครลหรอข้าคือพรามที่ชื่อสุพัรณางุทธะทำไมท่านเลือกเมืองกุสินาราทำไมท่านถึงไม่เลือกที่อื่นล่ะอาน,นุนเราจังมีงานอยู่ เรายังต้องบวชพระรูปสุดท้ายอยู่อานทน์เจ้าจงเรียกสุภธาพมาตรงนี้เราจะคุยกับเขา ชื่นชมความรู้ของท่านเสมอแต่ว่าข้าเพิ่งโชคดีที่ได้พบกับท่านวันนี้เจ้ามีคำถามอะไรสุภาพระเป็นเจ้าข้าเคยได้ยินเรื่องของกูรูทางจิตวิญญาณอย่างตุรณากัสปะมหากาลีโคสาลาอาชิตเกสัมเพนสัญชัยวีลาธิปุตรานิขันธาน้าปุตรา พวกเขาเหล่านั้นได้ต่จะรู้สัมโัสิญาณเหมือนท่านหรือเปล่าเรื่องของกูรูเหล่านั้นในตอนนี้มันยังไม่ใช่เรื่องสำคัญรองสุภธาเรื่องสำคัญคือเราสามารถชี้ทางไปสู่หลักธรรมซึ่งทำให้เจ้าได้สัมพัธิญาณได้เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พิน,นัน เห็นความสุขในความทุกข์ได้เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้เห็นความงามในความเกลียดชังได้ความไม่รู้ทำลายมนุษย์จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอมมันก็จะหยุดความกังวลและความทุกข์ได้จากนั้นความรัก และการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้นมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนหากว่าเจ้าไม่ใช่พุทธเจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนา,ศาและหากเจ้าสนใจในศาสนาพุทธเจ้าก็คือพุทธเช่นกันพระองค์ท่านจะบวนให้ข้าได้ไหมอนุรุทธ พาสุพัทะไปเตรียมบวชเป็นภิกษุทีตอนนี้แหละท่านสุภัทะจะบวชเป็นภิกษุเดี๋ยวนี้แล้วเขาจะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายของเรา สามารถในการรู้ตื่นคือพุทธจงปลูกพุทธในสำนึกของเจ้าพุทธังสารังคัจฉานิเส้นทางที่ผู้รู้ตื่นเดินตามไปนั้นคือพระธรรมธรรมังสารังคัจฉานิความตั้งใจจริงของเจ้าการตั้งสติของเจ้าการรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์สังฆงสารนังพัชชามีภิกษุทั้งหลายหากว่าพวกท่านมีข้อสงสัยหรือมีความสับสนในหลักธรรมของเรา จงถามเรามันเลยตอนนี้จงอย่าพลาดโอกาสนี้ภิกษุทั้งหลายหากมีข้อสงสัยบนเส้นทางของเราจงพูดออกมาไนดะ้ น่าอัศจรรย์นักตถาคตท่านพูดซ้ำไปมาทั้งหลายครั้งแต่ไม่มีใครถามอะไรเลยข้าเชื่อใจเหล่าพิสูทั้เท่าไรข้าเชื่อใจในความเป็นสมข้ารู้ว่าพวกเขาเข้าใจในหลักธรรมของท่านไม่มีใครสงสัยเส้นทางที่ท่านแสดงเพื่อไปสู่ความจริงอันนิรันเลยทุกคนจะต้องถึงนิพพานหากเดินทางนี้ อาดุเจ้ากำลังพูดถึงศรัทธาของเจ้าเองอยู่แต่เราใช้ชีวิตของเราอยู่กับศาสนาเรารู้ว่าภิกษุที่นี่มีศรัทธาล้นเหลือกับสามสูตรที่เราให้ไว้ภิกษุรูปใดแม้ฝึกฝนในหลักธรรมน้อยที่สุด ก็ม <K iss an> ีโอกาสเข้าส <ired> ู mm ่น hmm ิพพานได้ภิกษุทั้งหลายนี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา เราจะขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดาพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงทําหน้าที่ เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่นให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทสเถิด सङ्ग <laughs> गच्छा <laughs> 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 เข้าสู่นิพพานแนละ้ว